เอาละครับ ลงไปแล้วนะครับ
โอ้
หากัน
เกียนเงินเกียนทอง
เงินทองงามบ่พี่น้อง
จานโตด
ไปกันโลด
โอ้
พ่วงเลยพ่วงเลยเยี่ยนพ่วงว่าซั่น
คันนี้ยางแบนจานโตดคันนี้ยางแบน
เป็นบ่
แมน
ของเจ้าได้น่ะ
ยางแบน เอาขึ้นวะ
ขึ้นว้าวเอาหลายเลย
เอารอบเม่นจากสามรอบ
เขาจะมี
โอ้ฝีมือ สร้างบ้านของวัดครับผม
กานี่ เร็ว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  มาสิล่างให้เดี๋ยวเจ้าขึ้นนั่งเครื่องสื่อนะ
มาไหมกูมี
ขึ้นมา
ปลาขึ้นปลา
บ้าบ่
เป็นผลงานของอาจารย์ณรงค์ครับผม
จะขึ้นอยู่
หัวหน้าสังไงครับนี่ ขาวหมดแล้วผมมัน เลยเอิ่นหัวหน้าสังไงครับปลาสม
ลุงสมจับ
เฮ็ดจิกมือครับอาจารย์
ว่าเป็น10 มือหมดแล้ว
10 มือครับอาจารย์
ลองลุงสมมัน
ลองแค่สามรอบได้ปะครับ
เอาลองเลยลองเอาเลยเนี่ย
อาจารย์ว่าลอง อาจารย์ว่าลองสามรอบเลยครับผม
ลองเองเลย เขาไปไกลๆว่ามาได้บ่คือว่ามันสิรุดแล้วสิรุดโบกว่าไหม
อู้ยทะลอกวัด
มาต่อมาจับพี่ลุงสมแต่มาจับพี่ตั้งแต่หนา นี่จับบางนี้
เฮ็ดคลิปกู้มือครับผมสองเล่มเขาเอิ้นสองเล่มมือหรือสองขั้นครับอาจารย์ สองพ่วงบ่โอ้โหแมนอย่าว่าสองเล่ม
เดี๋ยวขึ้นนะ
สองพ่วง
ไปเบิ่งมันก็จะออกเลย
มีคนมานอนเขา
เนาะ งามบ่นี่เนาะ แหลมเลย
เลียวได้ปะ
เนี่ย
พ่วงสองเลยนะ
ตัวซ้องเลยวะ
โอ้ ราชรถครับผมผู้ใดสิได้ขึ้นก่อนนอคนแรกเจ้าแรกครับผม ผู้ใดสิมีวาสนาได้ขึ้นก่อนครับผมออมเมนครับนี่ <laughs> พูน
มันเหลือบ่มันเหลือแผลๆบ่ เครื่องแดง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเป็นบ้าแล้วด้วยโอ้ย
เขากำลังสิอ่อมสักรอบหนึงแล้วเอากินท่องกันแล้วกินท่องกินท่อง โอ้
เก็บสำรับมึงนี้ด้วยเฉพาะ ต้นไม้ มาลุงสม ตัวนี้ขั้วอยู่กี่
ฮะ
มันขั้วอยู่กี่
มันลูกปืนบ่นี่มั้ง
บ่ใส่ลูกปืนอย่างดีเลย ตัวนั้นจะว่ามีลูกปืนลูกปืน
เกียนทองครับผมนี่ เห็ดจากหล่อทองคำแท้เลยครับนี่
มือจับมือเดียวยังป่าหลาหลาเลยเห็นบ่
เฮ้ย
งามอยู่เลยเนาะ
งามหวะ สุดยอดเลยครับ
บ่ทันได้ใส่ข้อมันเลย หางัวอยู่ตอนนี้หางัวอยู่
หางวยบ่
บ่ทันมีงัวอยู่
โอ้
มันมีแล้ว
เอารอบหนึงครับผมพอเสิร์ฟๆครับ
เซิร์ฟไปก่อนถาผู้บางคนอยู่
จันโตดครับผมผู้ใดไอ้เจ้าแรกว่าท่าน ขอเจ้าแรกแหกหมานว่าท่านอาจารย์นรงค์ว่า
มันไม่ค่อยได้
แม่นบ่ครับอาจารย์ ขอเจ้าแรกแหกหมาน นี่แหละครับผมผลงาน เกวียน
วันนี้ก็เอามาตั้งไว้ที่ปึ๊บ
เงินเกวียนทองครับผม ขออาจารย์นรงค์ครับผมอยู่วัดสว่างอรุณครับ
อันนี้ แขกที่เกียร์กับมันที่ได้
กับทีมงานสร้างเพิ่น
เอาลง
ว่าเกวียนเสร็จแล้วครับมาเบิ่งในเด้อเพิ่นว่า เอาไหมลุงเวิร์น
ท้ายนาเม่นน้อง
ขึ้นไหม
ท้ายนาเม่นท้ายนาเม่น
ขึ้นไหมลุงเวิร์น
ขึ้นมาขึ้นห้วนบ่
โอ้เห็ดบอกยางงามๆบ่ขึ้นไหม โอ้ยหยัง ขึ้นไหมปะ เกียนทองนี่อาจารย์ณรงค์ว่า10 ล้านก็บ่ขายครับผมเฮ็ดจากหล่อทองคำแท้ๆครับ ครับ
ธิดาได้เปรียบเลย ธิดาไว้ยังไง
นี่ครับผม
ตัวเงินนี่ที่เดี๋ยวตัวเงิน เอาไปเฮี้ยงกันเลยใครใส่กันมึงใครภาพนิ่งนะโซ่ใครภาพนิ่ง
เอารอเงินครับผม
ให้ใหม่เอาใหม่มาให้ พวกเฮี้ยงกันเลย ต่อกันเลย ถ่ายคู่กันเลย
รวมกัน
อนุรักษ์อนุรักษ์
นี่เอานี่
เฮี้ยงกันนั่นละ แต่เนี้ยปีที่ต้องเกี่ยวกัน
สมมุติว่าไอ้มีเพิ่นมาฉลองนี่ใส่สองขั้นเลยบ่ครับผมต่อ
ก็
หัว
คนละขั้นเลยเนาะ
คนละขั้นบ่
เดี๋ยวสนามเองเดี๋ยวเดินลงไป ไปอีก พอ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  ไปคือสีนัก
ดับคนเลยนะ
มันก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
นี่ไปอะไรบ้าง
นี่อยู่ข้างหลัง
พัดลมพัดลม หาไป
มามามานั่งเดี๋ยวตึง ไปบนน้ำได้ไปเดี๋ยวเป่าเลยมึงชวนมาไอ้สองเลยเท่านั้นมั้ย
ทั้งฝุ่นมันมานักเลยมันนักอยู่ทั้งบักข้างหลังนั่น
นักไปไหนบอกข้างหลังนะ
พอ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  หมองนอนถอยแนวบิด
โอ้ไม่ยอมให้ยุ่งจอบ่
เอา ตามบ้าน
ถ่ายเลยถ่ายเลยบัด
เอาไปเดี๋ยวขึ้นโพเทียนเกียนคนละคัน
หา
เอาก็ ฉลองเนาะ
ให้น้องให้เลยครับน้องก็คือนอนนะสุดท้ายให้เว้ย
ให้ครับอาจารย์ หมออยู่บ่ครับอาจารย์
โต้นอนมันหมอแห้งว่าหุ่นโต้มันไห้นะเว้ย
ผู้ใดศิลาครับอาจารย์
ฮะ
ผู้ใดศิลา
นี่เด้นี่คนเขาถ่าย
ผมต้องเอาเกียนทองครับผมอาจารย์ไหนลองเบิ้ง
โต้คือนอนไหมเขาจะถ่ายให้มั้ง้
โอ
รับรองเลยเดี๋ยวเขาถ่ายรูปไปครับ รับรองเลยล่ะ
ผมสิขึ้นเกียนออมเมนกันครับจาก3รอบครับเพื่อถึงเลขนะครับ อาจารย์
นักกีฬาก็เราเป็น
ปักขามัน
อยากจะไหนเลย
นี่แหละ
ขาของพวกเขาดีครับอาจารย์
อยากจะท่อง
เฮ้ยเอาตัวทองมา
ขึ้นเลย
เอาสาดปูวะสาดปู
กูอยู่กับยาเอาไปที่ไหนครับ
นี่ สาดปูเนี่ยก็ดีมันสิบ่อันนี้
นั่งตรงกลางเลย
เอาสาด
ศาสตร์บ่ศาสตร์
นี่สาดนี่สาดนั่น
ไอ้ศาสตร์
นั่นสาดอยู่ใต้นั่นนั่นเอาสาดมา
ตรงกลางไหนตรงกลางไหน
เอาสาดมา
ถอยไปอีกถอยไปอีกถอยไปอีก
เอาสาดเอาหมอนใส่หมอนเอาเนี่ยตี
โอ้ยจ้ะ
เอาทีละได้บ่
พนมมือนะมาครับอาจารย์
แต่สิเฮ็ดนอนเลยแต่นอนแต่มันขึ้นอืดมันคือเนี่ยเอาขี้โพเอาเปลือกออก อันนี้ขี้โพมันคือสุโพไง
หาอะไร
ว่าเขาหมุนรออยู่ไป เอาครับพี่น้องบัดนี้ ขาดอาจารย์ขาดครับ เลยบัดนี้โอ้ยังเนาะวันนี้เนาะ
โอ้ยคนตายมันสิผากเลยบ่เนาะ
หลอกท้องครับ
กุศลานำเลยไหม โอ้นี่นะครับผม ความตายอยู่ไก่โตอีหลีครับ โอ้ขนาดเป็นหล่อเล็กยังหนุ่มเลยเนาะ จัดโตต้องฉลองกันเลยเด้อ
หนุ่มดีวะหนุ่มดีวะ หนุ่มดีวะ
นุ่มดีดีผมไม่เสียงเลย
สามโตเด้อเงินนี่
300ก็ไอ้รางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อ เดี๋ยว
รอบเดียวพอเนาะ
เราเจอกันพอแล้ว
จะยืดจะยืด จะยืด จะยืดแล้วเว้ยจะยืดแล้วจะยืดครับจะยืดแล้ว ครบแล้วครับ
โอ้ตึงเลยครับตึงแล้ว
คืนนี้ เอาคืนนี้แล้วเว้ย
อาจารย์ครับ เอากัน ทดสอบผลงานหน่อยมันผ่านแล้วเนาะ มา
เอาว่าเขาในเลยเขาในเลย
โอ้สลองหาอาจารย์นรงค์เหรอครับผม รอบหนึ่งครับผม รอบเมนเลย
ถ้าได้ใส่ข้อคอยมาใหม่
สอบเราผ่านครับผมทดสอบตายรอบหนึ่ง นั่นนะผ่าน
ผ่านเลยเนาะ มือแรงฟันดีเด้อมือแรง
กุศลาครับผม3ตัวตรงครับมือแรงเอาสัน
ตามตัวคน
ไม่หรอปะ3ตัวตรง
แมน
อะไรครับหลอกเกียนของแท้ครับผม10 ล้านบ่ขายครับ เฮ็ดจากหลอดทองแท้เลยปลาวะ
เอ้ยมือก็นอนเบิดมือ
ไปไหมปะขึ้นจากรอบนึงไปเดี๋ยวอยู่ให้ปะ
บ่
ไปจะไหน ฮะบ่ ไปไหมไปมีปะ
อย่าง
ขึ้นจากรอบนึง
บ่
เดี๋ยวอยู่ให้ไป เอาตัวนี้ก็เลยก็ได้นี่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 เอาตัวใหญ่เลยนี่
ตัวใหญ่เลย บ่
โอ้
เนื้อจะเป็นดิสโกเทคยังไงเนี่ย
โอ้อาหารนี่ซ้ำไตดีเลยพี่น้องเลย โอ้ รับไปปุ๊บ
ตอนนี้เป็นซ้อนเลยตอนนี้เป็นซ้อนเลยเนาะ
ทำได้ขึ้นสวรรค์นี่ดีพุ่น ปลายเม่นพุ่น ครับผมไออาจารย์คนไหนขึ้นทดลองครับผมก็เลยได้ลองเบิ่งว่า หลอกเกียนทองมันสิใส่การได้จริงบ่ท่าน เหลือแต่งัวครับท่านหางัวมาลากขึ้นไป หางัวโตดครับท่าน เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กวดตัวสิปลาสมว่า ครับผมบรรยากาศ ฝีมือภูเทียมเกวียน จัดไปครับ คันผู้ใดอยากมาจองหรือมาใส่นี่ก็มาติดต่อได้อยู่วัดสว่างอรุณนะครับเด้อ นะครับผม แม่มารู้กัน
แมน
คันผู้ใด <laughs> อยากที่จับจองอะนะ หล่อเกียนครับ เกียนเงินเกียนทอง